แล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการแล้วทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F DROF คนเดิมคนเดิมนั่นเองนะครับผมโอ้โหสเลดแดกคอมาตั้งแต่ต้นคลิปเลย วันนี้นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปของผมนะครับผมบอกได้เลยว่า มี lucky draw ตัวใหม่มาป้ายยาท่านผู้ชมอีกแล้วนะ <laughs> วันที่ 27 นี้นะฮะคือวันนี้นี่เองนะครับผม lucky draw ตัวใหม่ก็คือเจ้าตัว M13 แครอทคิวโอ้โห บอกได้เลยว่า สวยมากๆ แม่งเป็นอะไรที่ผมโคตรอยากจะได้เลยนะ <laughs> นะครับ ต้องกระซิบก่อนว่าไอ้เจ้าตัวปืน DL แดงเนี่ยก็ยังไม่ได้นะครับผมแต่ว่า เรามาดูกันเลยดีกว่าว่า วันนี้นะเราจะได้อะไรมั่งดูพาราชูโอ้โหเท่สุดๆไปเลยนะครับผมบอกก่อนนะ ผมน่ะเกิดปีกระต่ายนะ ผมเกิดปีกระต่ายแล้วแบบว่าผมชอบสีชมพูไม่เชื่อดูจากรูปปกช่องก็ได้ <laughs> ไอ้รูปโปรไฟล์ช่องผมอะที่เป็นหมีสีชมพูอะคือผมเป็นคนชอบสีชมพูนะฮะเป็นผู้ชายตอแหล <laughs> นะแล้วก็เกิดปีกระต่ายด้วย เซตนี้เลยที่ มันกินใจเจ๊ซะเหลือเกิน <laughs> โอ้โห ผมอยากได้จริงๆนะ ก็ นั่นแหละฮะ DL แดงก็ยังไม่ได้นะฮะแต่ว่ามันต้องนิดนึงอะต้องนิดนึงอะอยากจะได้ตู้นี้อะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละ ไม่รู้จะได้เท่าไหนนะ โอ้ก็ดูของวนๆไปนี่ รถก็ว่าสวยบาดใจเป็นปีเกิดแบบเขาเรียกนะนักกษัตริย์ของผมแล้วก็แบบสีที่ผมชอบพอดีเลยแบบโอ้โหแม่ง เป็นอะไรที่เวอร์วังอลังการมากแล้วน้องคนนี้คือสวยจัดๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยว อะไรอยู่ตรงหน้าอกอ๋อโลโก้ <laughs> อย่าคิดอกุศลสิโอ้โหนี่ไฮไลท์ของเรา <laughs> ไฮไลท์ของเรานะครับผมนั่นก็คือเจ้าตัว M13 แครอทคิวโอ้ยน่ารักเหมาะกับเจจริงๆแต่ว่า scope ทุเรศมากเลยนะแต่มีหัวกระต่ายก็โอเคกระต่ายสีชมพู นะฮะ โอเคเริ่มสุ่มที่ 20 CP แรกเลยนะครับผม ไป นะฮะเราแบบว่าบอกได้เลย DL ก็ยังไม่ได้นะฮะ DL ก็ยังไม่ได้กูมาสุ่มตัวนี้แล้ว <laughs> นะฮะโอเค25ไป25สีผี25สีผี ยังไง ได้ไหม เอ้าทำไมมันนานขนาดนี้ล่ะน้อง เฮ้ย ทำไมมันนานจังวะ <laughs> อย่างนี้ต้องได้ โอเคถือว่าเซตนี้อยู่ในธีมที่ผมชอบผมก็โอเคหมดทุกอย่างแต่ว่าอยากได้ตัวไฮไลท์มากกว่า <laughs> อยากได้ตัวไฮไลท์มากกว่านะฮะ โอเค อู้ถ้าได้ผมบนไว้ก่อนเลยถ้าได้ ปืนแบบว่าไฮไลท์เนี่ยหรือไม่ก็ได้ตัวละครเนี่ย ยังไงผมก็จะกลับมาเหมาตู้ มั้ง <laughs> มั้งแต่ว่าอยากได้อะอยากได้ตัวละครกับ เฮ้ย กูบอกกูอยากได้ตัวละครกับปืน ไม่ใช่รถ M13 มา โห กูจะร้อง กูจะร้อง600ไปแล้ว680 CP ไปแล้ว โอ้โห เสียงกูไปหมดแล้ว ยังไม่ทันได้เริ่มคลิปเลย โอ้โห หัวจะเปียดว่ะ หัวจะปวด หัวจะเปื่อน ไปครั้งสุดท้าย โอ้โห พายมึงต้อ ท่านผู้ชมครับ ดูครับ เดียวแดงกูเหลือก็บอกสุดท้าย 4,700 CP นะฮะและคิวแครอทนี่ก็ อีก3ตัว โอ้ผมบอกได้เลยว่า2กระดานนี้ มึงทำลายกูมากต้องบอกว่าทุกกระดานในเกมนี้ดีกว่า ไปเราเข้าไประบายอารมณ์ในเกมดีกว่า
One hour later.
โอเคนะฮะ ตอนนี้เราก็ move on มาอยู่ในเกมได้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราบอกได้เลยว่าต้องเสีย CP อีกมากมาย ต้องเสียตังค์อีกมากมายนะฮะ DL แดงกูก็ยังไม่ได้นะครับผมเหลืออันสุดท้ายนะผม 4,700 CP นะฮะหลังจากผมต้องเอา DL แดงก่อนอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องเอา DL แดงก่อน <laughs> นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเอาเจ้าตัวแครอทที่หลัง แต่ผมไม่รู้ว่าแครอทในนี้จะอยู่นานหรือเปล่า ผมก็อยากให้มันอยู่นานๆนะ เพราะว่า ผมมีใจอยากจะเหมาน้องจริงๆ ผมอยากได้ทั้งหมดนั่นเลยนะครับ ตัวละครมันสวยสดมากๆนะครับผมแต่ก็นั่นแหละ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถ้ามันหมดก่อนนะครับเพราะว่าสุดท้ายมันก็เป็นแค่เกมมันเอาออกมาใช้ในชีวิตจริงไม่ได้นะ <laughs> พูดปลอบใจตัวเองเพื่อ <laughs> นะครับผมวันนี้นะฮะ กูแค้นว่ากูจะพูดเปิดคลิปไม่ได้เลยอ่ะกูแค้นจัดอ่ะ2ตู้ให้กูเหมาอ่ะแบบ เห็นชัดๆเลยนะครับแบบ DL แดงก็ยังไม่หมดไอ้ตู้นั้นก็เหลืออีก3ชิ้นสุดท้าย มา move on ต่อนะ <laughs> วันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปแล้วนั่นเองนะครับผมจะมาเล่นเจ้าตัวปืนที่บอกได้เลยว่าเป็น meta จัดๆณวินาทีนี้ที่นักแข่งยังใช้กันเลยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไปเอามาจากพี่โอด็อกกี้เนาะเรื่องของแต่งอาจจะบิดเบียน ว่าบิดเบือนไม่ใช่บิดเบียนนะบิดเบือนมั่งนิดหน่อยนะครับผมแต่ก็นั่นแหละหลักๆเอามาจากพี่โอด็อกกี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักพี่แกมากอยู่แล้วคนรู้จักแกมากเยอะกว่าผมอีก <laughs> คนติดตามแกโคตรเยอะนะฮะ <laughs> โอเค นั่นก็คือเจ้าตัวปืน XPR ใช่ปะXPR 50นั่นเองนี่แหละตามไซน้องบอทนะฮะโอเค ก็นั่นแหละครับผมต้องมาดูกันว่าวันนี้มันจะเถื่อนหรือเปล่าแต่ผมบอกได้เลยนะผมเป็นคนที่เล่น snipe ได้นะไอ้ snipe ที่ยิงเป็นเม็ดๆอะแต่ snipe รัวผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ว่ะนะฮะขออ้างไว้ก่อน <laughs> นั่นแหละมาลุยกันดีกว่านะครับผมเอ้ย บอทหรือคนน่าจะเป็นบอทนะเพราะว่าคนมันน่าจะลงมากับเราตั้งแต่ต้นเกมแล้วครับเนาะ เรียบร้อยฮะโอเดนแดงครับบอกได้เลยเล่นได้ยันจบเกม <laughs> อันนี้ไม่ต้องไปก๊อปของแต่งใครไม่ต้องไปก๊อปอะไรใครนะครับแค่เล่นก็รู้นะครับคนที่มีโอเดนแดงเนี่ยหรือคนที่มีปืนแดงต่างๆนะครับผมแค่เล่นก็รู้แล้วนะครับถ้ามีเสียงรถเสียงอะไรต้องขออภัยด้วยนะครับคือแบบตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปซ่อมไมค์สักทีโอ้โหแรงจัดรถเชี่ยวะเนี่ย <laughs> รถอะไรของมึงเนี่ยแรงจัดเลยตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปซ่อมไมค์นะครับผมก็เลยอาจจะแบบว่ามันไม่มีตัดเสียงรบกวนภายนอกเนาะคือปกติไมค์ที่ผมใช้มันจะตัดเสียงรบกวนแต่ทีเนี้ยโทรศัพท์ผมมันไม่ตัด เสียงรบกวนไงก็เลยอาจจะแบบได้ยินเสียงแว้นเหมือนเมื่อกี้นะโคตรแรงเลยรถอะไรกันไม่รู้ <laughs> น่าจะเป็นรถกระป๋อ <laughs> มาดิครับก็มาดิครับนี่ตายไปซะน้องขอพี่แก้แขนหน่อยขอพี่แก้แขนหน่อยโอ้โหบอกได้เลยนะฮะว่าปืนโกงๆของเจ้าตัวปืนแดงเนี่ย มีเยอะนะโอเดนนะครับผมโอเดนแดงแล้วก็ จริงๆผมยกให้ M13 แดงด้วยนะแต่ว่าไม่มากเนาะแล้วก็กิโลแดงนะครับแต่ M13 แดงแทบไม่ต่างนะแต่ผมรู้สึกว่ามันเล่นง่ายกว่านิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวจริงไม่อันเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นความแตกต่างเท่าไหร่นะครับแค่ความรู้สึกเนาะแบบเป้านะผมอาจจะถนัด M13 แดงหรืออาจจะชอบอะไรอย่างงี้นะแต่ผมไม่มีนะแล้วเฟนเนกแดงเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเหมือนกันเป๊ะนะฮะไม่มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะฮะผมแล้วก็อะไรนะ DL แดงนี่ก็ถือว่าโกงนะ scope โคตรกว้างเลยอะ scope แม่งคือแบบทั้ง map อะทั้งจออะนะครับปกติพวก scope snipe อย่างเงี้ยมันจะไม่ทั้งจอเนาะมันจะแค่แบบแค่ตรงกลางครับกลมๆตรงกลางเนาะแต่ DL แดงนี่คือทั้งจอนะครับผมบอกได้เลยว่า โอ้โหรู้หมดเลยศัตรูอยู่ไหนอะ <laughs> แล้วปกติเวลาเราซูมหาศัตรูอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแค่แบบว่าเป็นจุดๆใช่ไหมแต่ว่า DL แดงนี่คือเห็นได้โล่งเลยนะครับเดี๋ยวถ้าผมได้ผมคงมารีวิวนะ <laughs> แต่ก็อีกนานนะฮะรอไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผม โอเคตอนนี้คือผมยังไม่ได้ปืนยังไม่ได้อะไรนะผมก็แพร่มไปเรื่อยนะมาดิกูคนเดียวก็เอามาดิมาดิผมคนเดียวครับทั้งฮอนั่นน่ะลงมาให้หมดเลยมามึงลงมาไม่ลงด้วย <laughs> สงสัยกลัวไงเห็นชุดเราแอปเบลน่ารักไอ้นี่วิ่งไปไหนอะไอ้นี่วิ่งไปไหนอะ โอ้โหอาจจะได้ยินเสียงรถเยอะหน่อยนะต้องขออภัยนะครับตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ5 โมงตรงนะครับ5 โมงตรงนะครับมันก็อาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เสียงรบกวนนะครับกำลังกลับบ้านนักเรียนกลับบ้านคนกลับบ้านอะไรอย่างงี้นะครับเสียงอาจจะผม <laughs> ไม่รู้จะแก้ยังไงดี <laughs> ต้องมีไมค์จริงๆว่ะนะครับผมโอเคโอ้โห ไปไหนจ๊ะ ไปไหนโอ้โหยิงไม่ได้ครับมันแตกไปแล้วฮะนี่บอทโอเค ค่อยเคลียร์ที่หลังครับบอทไม่ต้องห่วงนะฮะ มาเดี๋ยวโอ้ยมีคนขับรถมา แต่ว่าตรงนี้โอ้ยใครปาระเบิดมานะมันไม่ดีนะ ถ้ามันโดนฉันน่ะฉันเจ็บนะรู้ไหมถ้าฉันไม่ทำให้แกเจ็บมั่งน่ะแกจะรู้สึกยังไงโอเคตอนนี้ผมลงไปเอาเจ้าตัว airdrop ก่อนนะครับผม กว่าจะได้กูฆ่าไป7ตัวกูยิงแต่ bot ไป7ตัวมันก็ไม่เชิงมันก็มีแต่ bot นั่นแหละ <laughs> แต่มันมีคนนะครับตาเนี้ยผมเห็นอยู่นะแต่ว่าที่เราเจอมันก็คือ bot เราอย่าไปอ้างโอ้ยอ้าวเพื่อนเบอร์4กูตายเอ้ยเบอร์3กูตาย โอ้โหนี่ข้างหน้าขอหน่อยแล้วกันขอหน่อยละกันนะครับนี่ตายไปซะน้อง เบอร์จ้า โอเคฝั่งนู้นหมดหรือยังน่าจะหมดแล้วนะครับ เฮ้ย กำลังจะบอกว่าจะไม่ช่วยเพื่อนเลยแต่ว่าชิบเป่งแล้วไง แต่ต้องช่วยเพื่อนฝั่งนี้ก่อน <laughs> เพราะว่าเพื่อนฝั่งนู้นเอาไว้ก่อนนะครับอยู่ไกลกว่าแล้วก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนด้วยแต่ว่าขอช่วยเพื่อนฝั่งนี้ก่อน โอ้โหชิปแล้วไงชิปแล้วไงเบอร์2ก็โดนโอ้ยเบอร์2ก็ตาย แล้วกูคนเดียวยิงไม่โดนด้วย <laughs> เฮ้ยหนีก่อนเฮ้ยอย่าทำฉันโอเค ทุกวันนี้กูจะเหมือนตุ๊ดอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหมีโดนด้วยโดนแล้วล่ะโอ้โหระเบิดเถิดเทิงใช่ปะวะน่าจะใช่แหละเพลงของระเบิดเถิดเทิงเฮ้ยเดี๋ยว มานี่สิมานี่โอ้โหวิ่งวับกลับไปนะแต่ว่าตายนะครับผมแต่ว่าตายนะ โอ้โห ตอนนี้ครับเพื่อนตายหมดแล้วเหลือผมแค่คนเดียวครับผม The Last One Survival นะครับผมผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายของทีมไม่ใช่ของแมป <laughs> โอเค เดี๋ยวนะใจเย็นก่อนนะครับผมมันอาจจะชุบกันอยู่มันอาจจะชุบกันอยู่ขอขึ้นไปดูก่อนละกันขอเสี่ยงเลยจริงๆไม่ควรขึ้นนะเนี่ยเอ้ยนี่ไง ไม่ได้ชุบครับแต่ว่าเก็บตกไว้ก่อนเก็บตกจบแล้วค่ะฮะนี่ล่ะเก็บของเพื่อนไม่ใช่เก็บของเพื่อนเก็บแท็กเพื่อนเพราะของเพื่อนเรายังไม่ได้เก็บมันไม่มีเวลาแล้วก็ไม่เก็บด้วยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนลงมาเอานะครับผมเป็นคนดีคนดีของสังคม โอเค เดี๋ยวนะ ออกมาดิ นั่นจริงก็ออกมาตะโกนเรียกแล้วเนี่ยออกมาเลย <laughs> ไม่ได้เปิดไมค์ <laughs> เปิดไมค์ออกเขาก็ไม่ได้ยินหรอกไม่มีใครเขาเปิดบ้าเปิดกับผมหรอก โอเคเอ้ยตรงนั้นไงมาดีครับน้องเดี๋ยวโอ้ยขัดจังหวะชีวิตจริงๆคนกำลังจะอร่อยกับมื้ออาหารไอ้นี่ก็บินมาฉกหัวเดี๋ยวนะมีคนวิ่งมา ไม่สู้ครับมันไม่สู้ก่อนขอหนีก่อนนะครับโอ้โหนี่ไงกูว่าแล้วหลายคนชัวร์คือผมไม่เสี่ยงอ่ะเรายังไม่รู้ฝีมือของศัตรูนะครับแล้วก็เราไม่รู้ด้วยว่าเขามีกี่คนนะ แต่ตอนนี้เห็นคนเดียวล่าสุดโอ้โหนี่ไงละสามตีนถ้ากูขึ้นไปแล้วกูตายแน่ นี่ไปไหนได้น้องขอพี่ยิงหน่อยแล้วกันจะเดินไปเก็บของหรอไม่ให้หรอก เดี๋ยวนะโอ้โห มาดีน้องมาดีน้องมาดีน้องโอ้ยเกาะแตกนะเกาะแตกนะครับเกาะไปไหนโอ้โห smoke weed every day ไม่ไหวจ้าตอนนี้ ศัตรูเหลือ2คนนะฮะแล้วก็ผมเหลือคนเดียวแล้วก็นอกวงด้วยขอไปละจ้า ไม่ต้องมาตอนนี้ตอนกูอยู่มึงไม่สู้ตอนนี้จะมาสู้ไม่ต้องมาง้อไปแล้ว <laughs> ตอนเราอยู่คุณไม่สู้นะฮะพอเราจะไปคุณจะสู้คุณไม่ต้องมาง้อเราเลยเราไปแล้วโอ้โหตอนนี้เบอร์3ก็น่าจะหง่อมเอ้ยใครเขายิงรถกูวะใครเขายิงรถกูตับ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  โดนเพื่อนเอาพกลัด โอเค โอเคโอเคโอเค everything โอเค <laughs> ไปชุบเพื่อนก็ได้นะฮะโอเคแต่ขออันนี้ก่อน แต่แล้วเพื่อนมันอยู่ไหนวะน่ะน่าจะอยู่ข้างหน้านี้นะครับ โอเค เอ้ย ไอ้สโมกนี่ยังอยู่อีกเหรอไอ้สโมกนี่ยังอยู่อีกเหรออ้าวไม่ใช่นี่หว่า อยู่ไหนของมันวะ เดี๋ยวนะเพราะเดี๋ยวเพื่อนตายอีกนะครับเราต้องป้องกันเพื่อนฝั่งนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยว นะเดี๋ยว เมื่อกี้ผมเห็นอะไรผิดพลาดหรือเปล่าทำไมผมหาแท็กเบอร์3โอ้โหโอ้โหอยู่ข้างล่างผมขอไม่ไปแล้ว <laughs> มันไปไม่ไหวนะครับไม่มีฮอด้วยโอ้โหต่อให้มีฮอก็น่าจะตายนะครับบินออกไปไกลมากนะเพื่อนอยู่ขวาล่างสุดเลยนะครับแถวไอเมืองใหม่อ่ะ <laughs> ไม่ไหวนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปกับแก๊งกวนกลุ่มนี้กันดีกว่านะครับผมว่าทำไมเพื่อนเขาไปตายอยู่ตรงนู้นนะเขาเลิกเล่นตั้งแต่ต้นเกมแล้วหรอ เขาน่าจะไม่เล่นตั้งแต่ต้นเกมแล้วป่ะเพราะว่า เราไปลงเมืองนั้นตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วเขาน่าจะตายตั้งแต่ต้นเกมแล้วป่ะไม่มั่นใจเหมือนกันช่างเขาเถอะ นะครับผมไป มาอันนี้ airdrop เสริมนะขอเป็นเฟนเน็กเลยละกันนะครับผมเฟนเน็กลายน่ารักฟุ้งฟิ้งเป็นกระต่ายแบบว่าในธีมที่ผมชอบด้วยนะโหบอกได้เลยว่า ชอบจริงๆเอ้ยใครสะกิดอ่ะ ทำไมสะกิดอ่ะยิงทำไมอ่ะ <laughs> อย่ามายิงนะอ่ะ นี่นะจ๊ะ วิธีเรียกไอ้สัตว์ป่านี่ไงน้องคิดว่าต้นไม้แบบไอ้ต้นเล็กๆนั้นมันจะขวาง ลูกกระสุนของพี่ได้หรือไงอ่ะไม่มีทางหรอกหัวเจ้าเหมือนกันไอ้น้องเอ้ยโอ้โหยิงไป2 เม็ด ว้าวแม่นจริงๆไปเลยค่ะโคตรแม่นเลย <laughs> คือเป้ามันกระตุกแล้วผมมองไม่ค่อยชัดอะดูเด็เห็นป่ะ คือผมอ้างไว้หมดอะแต่ผมไม่ชอบอะนี่อ่ะนี่แหละนี่แหละมันยิงเหมือนง่ายนะแต่จริงๆสำหรับผมเองที่เล่นอะมันรู้สึกยากนะครับคือคนที่เล่นอาจจะแบบว่าเอ้ยปืนยิงเร็วมันอาจจะง่ายกว่าเพราะหลายๆคนก็พูดอย่างนั้นนะว่าปืนยิงเร็วมันเล่นง่ายกว่านู่นนี่นั่นแต่ผมสำหรับผมว่ามันเล่นยากมาก <laughs> แต่ก็นั่นแหละอยู่ที่คนถนัดเนาะครับเนาะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนนี่อ่ะตายไปใช้น้องสไลด์ไปไหนหรือตอนนี้ฆ่าไป14ตัวแล้วนะครับผมคนก็เหลือน้อยเต็มที่เต็มทีแล้วนะฮะโอเคเก็บของขอละกันโอ้โหของฟูของฟู ของฟู โอเค เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้คือเพื่อนเราตายไป2คนแล้วนะครับแล้วก็เหลือ ผมกับเบอร์2แค่2คนเองนะครับผมแต่บอกได้เลยว่า มัน <laughs> ไม่รู้ช่างมันเถอะผมไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน อันนี้เอ้ยโอ้โหมีคนเข้าไปด้วยมีคนเข้าไปด้วยนะครับแต่ว่า มันคุ้นๆนะ มันมี ทำไมมันเหมือนไอตัวเล่น smoke เลยวะเมื่อกี้ <laughs> ใช่ไหม มันใส่ชุดเหมือนไอ้น้องเซลลี่ที่เล่น smoke ที่เจอกับผมอะเอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันทำอะไรจะปาระเบิดไหนน้องไม่ต้องปา <laughs> ไม่ต้องปา โอ้โหจะปาระเบิดชุบเพื่อนไงแต่ก็ไม่ได้ชุบครับผมพูดเลย ไม่ได้ชุบครับ เดี๋ยวนะ ผมว่าเราเจอกับตี้เก่าครับเพราะว่าทำไมผมถึงมั่นใจหรอเพราะว่าเกมนี้มันบอทค่อนข้างเยอะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเจอคนน้อยนะครับคนไม่ค่อยเยอะนี่ขนาดทีมในทีมมีคน legend นะครับเนี่ยยังแบบว่าเจอคนน้อยเลยคือผมกล้าการันตีเพราะว่าคนมันน้อยนะครับเห็นหน้าซ้ำๆเนี่ยอาจจะเป็นคนซ้ำก็ได้อาจจะเป็นตี้ที่ผมเจอเมื่อสักครู่นี้นะครับที่แบบว่ายิงกันนัวที่ผมโดนลุมคนเดียวแล้วเอาผมไม่ลงอ่ะ <laughs> ขอโม้หน่อยละกันนะครับผมก็นั่นแหละน่าจะใช่แหละนะครับเพราะว่าตี้มันน่าจะมีไม่เกิน3ตี้อ่ะผมดูจากทรงแล้วนะ แต่เราก็ได้บวกกับเขาก็ถือว่าโอเคแล้วนะผมตอนนี้เบอร์4ออกทีมไปแล้วเบอร์4บอกกูไม่รอพวกมึงแล้วกูไปดีกว่า น่าจะอยู่ในนี้นะครับ แต่ว่านั่นแหละเขาไม่น่าจะกล้าออกมาสู้กับผมหรอกเพราะนี่ไงนี่ไอตัวนี้ที่ผมยิงใช้เฟเนกอะตรงโขดหินน่ะใช่ปะ น่าจะใช่นะผมจำ skin ได้ผมเป็นคนชอบจำ skin กับชื่อเวลาคนยิงผมนะคือผมจะจำไว้ก่อนคือเอาไว้แก้แค้นอ่ะ <laughs> เด็กขี้แค้นอะไรเงี้ย นะอันนี้พูดจริงๆนะคือต้องจำไว้นะครับว่าคนไหนเราแพ้อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบไปแก้แค้นได้อย่างนี้แหละ มันแค้น กูไม่ได้แค้นหรอกมันแค้น <laughs> ไอคนเดิมเลยมันปิดชื่อผมจำได้ตรงโขดหินน่ะที่ผมเอาเฟนเนกยิงมันน่ะ แล้วกูตาย โอ้โห กูจีร้องไห้ เฮ้ย แพ้ก็แพ้ไปนะครับผม15 kill วันนี้นะฮะ 2,740 damage แต่ที่ผมพูดเรื่องจริงนะคือผมเป็นคนที่เวลาเล่นนะผมจะจำชื่อจำอะไรพวกนี้นะครับคือเราจะได้แบบว่าเอ้ย เราแพ้คนนี้ใช่ไหมงั้นเดี๋ยวเราถ้าเรามีสิทธิ์ได้โดดใหม่ลองไปลงมาสู้กับเขาใหม่อีกทีนึงแล้วถ้าเราแพ้อีกเราจะได้มานั่งดูตัวเองว่าเอ้ยทำไมเราถึงแพ้แต่ถ้าเราชนะก็คือกูเก่งอ่ะ <laughs> ล้อเล่น <laughs> นั่นแหละฮะจำไว้เพื่อเป็นฝีมือนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆไว้เจอกันคลิปหน้าจ้ะ